มันเป็นกันค่ะ ขาอันใดเป็นของมัน ขาอันใดมันเป็นสายที่เชื่อมโยงของยี่ห้อนี้ มันเป็นยี่ห้อคือกันได้เรื่อง
ครับปู่
คือกันกับมาคู่มันนางว่าว่าว่าเป็นหยังอืมผู้ตาใช้ยี่ห้อใหญ่ผัดว่า อืมผัดสงสัยเนาะเรื่อง
ครับปู่
เออนี่ยี่ห้อใช้ได้ผู้ตาผ้ามวนนั่นน่ะเรื่อง
ครับ
บ่มืออีหยังมากมายดอกคอยคอยแข่งไปเนาะลูกเนาะ เรามีโอกาสเราก็ช่างอืมถ้ามีโอกาสคือได้เฮ็ดอายุรอบหน่อยถอยลงคือเมื่อคู่ว่าว่าหันนะอืมผู้ตาอาจจะพาเว้าได้จักหน่อยเนาะ
ครับปู่
อืม เว้าให้ ลูกร้านให้มือถึงมือทำให้มกได้ใจ เอออย่าอคติ ต่อกันนะลืมหูจักว่าอคติต่อกันอืม
ครับ
ให้คือดีช่ำดี อืมขั้นจากห้างจากมือฮะนะ เออว่ามันขาเครียดมางอมางองอืมงานงองอแง่แง่ นั่งนั่งนอน กูได้ลูกไก่ถือก็คืออืม
<laughs>
อืม เนาะ เออบางเทือบางคือ เข้ากับรถราว่าโฉกนะลูกเนาะเออจิตใจของมนุษย์อืมมันถูกแท้จะอย่างถึง วันนี้อารมณ์ร้ายพรุ่งนี้อาจจะอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีพรุ่งนี้อาจจะเป็นยักษ์ได้เนาะ เริ่ม
ครับ
มือวันที่หนึ่งนะเริ่ม
ครับปู่
จงยิ้มแป้นไว้เถิด
ครับ ยิ้มเริ่มยิ้มแล้วปู่นะ
เออเราเกิดมาร่วมโลกกัน
<laughs>
เพราะฉะนั้น ไปด้วยกันมาด้วยกันด้วยคนไทยด้วยกัน อืมดูที่ไหนก็เป็นลูกร้านปู่ตา เอาเด้อเอาเด้อพ่อเข้าเร็วเข้าแต่ถึงเรื่องดงพงปลา ว่ามาถึงมวนเป็นไงขึ้นเนี่ย คือพ่อเดี๋ยวพาลูกหลานมวนอยู่บ่เรื่อง
ครับปู่
งวดคือมาเนี่ยวันที่หนึ่งคือเมื่อหือนะหรือมั้ง
มื้อฮื้อครับปู่
เออพรุ่งนี้คือแห่ต้นเงินหรือ
ครับปู่
อืม แห่ต้นเงินมืออื่นจะไปเจรจากับปู่ เออ ปู่หนังหูกาเบิ่ม
ปู่ลีบ่ครับปู่
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องเรื่อง
ถูกต้องแม่นบ่ปู่
จะไปคุยกับปู่นี่คือเอาจังไหน เชี่ยวกล้วยจักหวีพอที่ถามเลย
ครับปู่
ปู่นี่จะเอากล้วยกี่หวีงวดนี้อืม บอกมาเร็วเขาถือไปแจ้งท่านอื่น สิบเจ็ด โอ้ยกล้วยสิบเจ็ดพุ่งตี
ปู่ลีสิเอากล้วยสิบเจ็ดหวีติปู่
เอาสิบเจ็ดบ่ เอาอื้อหรือบอกกล้วยคือเกิดเอาอื้อหรือบอก บ่เอาว่าทางเรื่อง ว่าเห็นว่าครับ
ว่าเรียน <laughs> อย่าว่าเรียนดิปู่
คือเอาเท่าไรว่าดีเอาปูดื้อปูดื้อลูกร้านเขาถ่ายหรือ อึ้งนั่งงางอมันคือเด็กจับกล้วยคือ สิบเก้า เอาอื้อหรือบ่ เบ้าหรือ โอ้ยเบ้าเลยด้วยปูดื้อ ปูดื้อเบ้าหรือแล้ว เขาถามว่าบ้านเมืองเรื่อง แค่กุญแจเบอร์ได้ไปเอาเบอร์มืออื่น นี่มองปูดื้อด่วน เอากุญแจเบอร์สิบเจ็ด ให้เอากุญแจเบอร์สิบเจ็ดไปอืมบักกล้วยพอพักไปก่อนไปกันแล้วเราเรื่องบักกล้วยว่ากันเราเรียกเอากุญแจ
บักกล้วยนี่พักไว้ก่อนบ่ปู่
เออเอากุญแจเบอร์สิบเจ็ด
เอากุญแจเบอร์สิบเจ็ด
นี่นะเบอร์นี่ว่ะ
ครับ
อืมถูกต้องเรื่อง
ครับปู่
สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดกุญแจเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเก้าทำห้องบ่ปูดื้ออืมอาแข่งป้าเกียงหัวเดี๋ยวข้อขาด
เบอร์สิบเก้าบ่ไปสำรองติปู่ <laughs>
เอาสิบเจ็ดอย่างเดียวว่าจะสิบเก้าไม่ต้องอืมฮะ
โอสาธุสาธุปู่
ตกลงตกลงกล้วยไม่ต้องว่าฉัน อืม เออให้ตามปุ๊บอะไรนั่งนั่งว่ามันคือยากว่าค่ะอืม
การเขียนกล้วย
เจ้าค่ะปู่
เอาเจ้ากุญแจไปก็พ่อแล้วกล้วยคือแก้ไปจังไหนว่าค่ะอืม ไม่เป็นไรเนาะอืมอ่าโอ้ปูรืออ่าอีนางมาถึงมาปูไข่ไข่เข้าใจแล้วเนาะอืมเติมน้ำมันก็เริ่มเริ่มอืม เพราะแค่จานเดียวเขายืมบ่
ครับปู่
ขนาดนั้นบอก นางกิตตะนังน้อยสุวรรณาเนาะพร้อมกับนางเข็มเงินนางลูกพื้นอาหารมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวมก็ได้รับงานเลยก็คือจังเกียร์นำขุนฉางเลย
<laughs> ครับ
อันนี้เอฟคือใช้บุญร่วมบุญมากับยืมเนาะอ้าวหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามนางวงเดือน นางชะนัดดา นางนาชิชาร้อยสิบเจ็ดอันนี้อืม เบิ้งตรวจมันค่อนข้างยืมมันเฮ็ดตก เออปะตกก็ละยืม
<laughs> ครับปู่
ถูกต้องรู้หรอก
สาธุสาธุปู่
อ้าวให้ลูกร้านมือโคกมือรับมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะดูนั่นหรือได้คือแล้วมันตกมันว่าตกดอกเรื่องมันเขียนหรืออืม
สาธุสาธุปู่
ขนาดมันบ่ได้หนังสือปัญญามันเป็นสือ โอ้ยมวนด้วยน้อง อยากห้องดังๆวันเลขอีนั้นชื่อออกวันที่หนึ่ง อยากหูถึงถึงว่าวันที่หนึ่งชื่อออกก็ได้ คันว่าหูแล้ว กระบอกเป็นความในไง ลูกก็ชื่อได้ไป รีบไปเอา มาฝันโตเริ่มจะมาเชียงบ่เริ่มอืมแล้วใจดีแล้วเริ่มเริ่ม
ครับปู่ ครับปู่ ครับ ครับ
นางพึ่งพริกอืม ร่วมบุญมาห้าร้อยบาทนะลูกเนาะให้ติ้วให้จับเรียบร้อยแล้วบ่อืม นางอุดมชากลางไม่ใช่ชานอกเนาะ เออ นางราตรีคำประภากับนาย กับนายกองกันขาแก้วเนาะร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์สามพันบาทนะพ่อนะว่ากัน
บอกเลยก่อน
อ้าวให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกเจริญเจริญ
แสดงว่าเราเราบ่เล่นขาย
อันนี้ นางพิชาภาพร้อมกับนางทองอิ่มเออรวมบุญมาอาหารมือโขกมือราบมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อหึงๆแล้วก็รวยๆอืมรับ
บอกมัน
เหลือหลายอยู่
พ่อดูดอกเอิ่มเพราะต้องรอขวัญดอกอืม
ครับปู่ <laughs>
นางละเอียดสีเพชรนางธิดารัตน์ไพบูลย์มาริคิตาอังคณาอุดรนะมือโคกมือราบมือโคกมือหมันหึงๆแล้วก็เรือว่าวหานะที่กระพ่อดอกเอิ่มอืม
ครับปู่ <chuckles>
นางชดาพรจาระรัตน์ถ้าชมขางบูปูจ้างวดนี้จะได้โชคไหมคะได้ถ้าชูถูกนะลูกนะอืมโนโชอาทิตยาได้หรือเอมมือร่วมข้างมหาเกดีพบกับนางวรภาชิมแท้มือร่วมบุญมาสุธารัตน์ทองดีอืมแล้วก็นอโชชนะทองเออร่วมขางบุญขางกุศลอ้าวขอให้มือโชคแล้วก็มือราบถ้าอยากมือราบให้ไปคือร้านทองหรือไม่ใช่ ถ้าอยากมือโชคมือราบถ้าอยากกินราบให้ไปซื้อร้านเนื้อนะลืมนะอืมแล้วไปซื้อร้านทองได้ขาดหรือแล้วไปซื้อคือบักเขืออื่น
ครับปู่ <chuckles>
มันจับต้นท่นท่นป่ายก็ถือได้ลืม
ครับปู่
พอบอกให้มันไปซื้อชิปเก็ตมันเสียไปซื้อชิปหกนะลืมพอให้มันไปซื้อชิปเก็ตโต
<chuckles>
เนี่ยเมื่อแรกมันไปซื้อน้ำเชียงมาลืม
ครับปู่
มันก็ลงไม่ถูกคือแต่ก็พอได้งาน
ยิ้มแล้ว ยิ้มไป ยิ้มท่าบ่กินข้าวแลงไปกินก้อยดึกเนาะปู่ <chuckles>
ยิ้มท่ากินก้อยดึกแต่เสียใจด้วยเพราะเขาขายหมด
เออเขาเขาขายดี
เขาขายหมดตั้งแต่ หกโมงแรงยันถึงสองทุ่มครึ่ง
แม่นอีหลีปู่
ของน้ำมายิ้มจังเลย
ยิ้มบ่ได้กินซ้ำปู่
ยิ้มนี่มันก็ชื่อชื่อเนาะ เยี่ยมมันก็คือเออหรือไร
<laughs>
ที่ให้ ว่าเขาขายหอดอยู่ว่าฉันห้านั่นเชื่อมันก็ขายหมดเลยมัน
เออเขาขาย
ครับปู่
ก็ได้ขายยืมขนาดนั้นเลย
ดี เขาขายดี ขายดี
<chuckles>
คนคือยังมาถามว่าเนี่ย
ยิ้มบ่รู้ว่าสิขายดีเนาะปู่ยิ้มก็ท่ากินก้อยดึกพู้นแหล้ว
ช่องกวงเจ้าว่าวก็ได้ยืมมา ไม่ได้กินเขาเยอะแล้วพ่อถือกระตือมันห่อกระดอกกระเดือนเนาะ
ไป ไปซื้อหกทุ่มแล้วก็แซวไปซื้อตีสองก็ยังบ่มีอยู่เนี่ย
โอ้ เนาะเยี่ยมเนาะ
ร้านเนื้อขายดีคักปู่
ก็จะอ้วนดื่มดื่มน้องเนื้อร้านได้เขากับปิดมาเลยอืมเลยหกทุ่มไปมันก็เรียบร้อยแล้วก็บ่คือแค่หัวคำเนาะ ก็คือคือพวกคือกันดื่มกันได้เนาะ
บัด บัด บัดสิว่ามาฟังความปู่นะปู่ <chuckles>
โอ้ก็ให้ฟังดู เราคือเจรณาจะยืมมือ
สองทุ่มครึ่งก็หมดแล้ว
เห็นบากกระดาษจะมาคู่กันยังกินแค่สิบแปดนาฬิกาบ่เลย ได้กินรู้ไหม
ครับปู่
เนาะ มันก็คือมาขี่ได้ขี่ขาเนาะ
ครับ
เอออ่ะให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือหมันมือหึงด้วยพ่อรวยๆนะลูกนะอืม อันนี้นางสาวบุญซื้อร่วมบุญมาพร้อมกับขอค่าเครื่องบินตอนสองทุ่มครึ่ง เริ่มเครื่องบินคือสองทุ่มครึ่งบอก
ครับ ครับปู่
เมื่อนี้บอกเริ่ม
ครับ
เครื่องบินเอ๋ยจงบอกข้าคือว่าสองทุ่มครึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าเที่ยวเบิดเด้อปู่
มันจะมีแสงไฟแดงหรือไฟเขียวบอกปู่ตาเดี๋ยวนี้พูดนะ ปู่อันนี้คือปู่ตานะจะบอกไม่บอก จะ ให้ผ่าไฟแดงหรือจะให้ผ่านตลอด ไฟเขียวว่าจังว่าเออเขาเปิดให้ได้เรื่องนะ สองทุ่มครึ่งหรืออืมเครื่องบินเบอร์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด คือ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 คนเนาะอยู่เนาะจะจะขายงานมันคือขายงานมันคือเดี๋ยวฟันโค้ง อันนี้ทีมงานหอยสังรังแมวหรือ เออจุฑารัตน์เฟื่องฟ้าวิจิตรจานิตยาชินโปปิยนุชอรุณโรจน์นาชินร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่สองร้อยเจ็ดหนึ่งมาท่านว่าเรื่อง
ครับปู่
เออสองร้อยเจ็ดสิบหนึ่งมันสั่งมาแล้วกับข้าวเอ้ย จะให้กระจอกปานนั้น
<laughs>
สองร้อยเจ็ดหนึ่งนะบ่ได้ มันต้อง เก้าร้อยเจ็ดสิบมันถึงจะเช็ด อืมเรื่องมันหัวว่าเรื่อง
<chuckles>
เรื่องก็
ครับ
คืออืม
ครับปู่
เท่านั้นเด้ออืม
ครับ
ได้แค่นั้นเลยอืมอันนี้นางสาวกุมราวงจำปาสะสมสร้างบุญหนึ่งพันบาทอีพ่อครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบ่
เก้าร้อย
ขอค่าเครื่องบินหน่อยสิบเจ็ด
เก้า
สิบเจ็ดกับมือก็ได้ยืมค่าเครื่องบินก็ได้ยืมมือ
ครับ สองเจ็ด
สิบเจ็ดก็มือนะลูก
หนึ่งบ่แม่น
เมื่อกี้ว่า
นะอืมเอาอีนาง
หือ
สองเจ็ดหนึ่ง
กุมราขั้น
อืม บ่แม่น
ขั้นอีพ่อบ่ใหายบ่ได้มาอีกดอกว่าฉัน อย่าว่า ไม่ว่าไม่ได้ พ่อพ่อเหมาค่าเครื่องบินให้แล้วงวดนี้สิบเก้าบาท
ค่าค่าเครื่องบินไว้ก่อน
อย่าลืมเบอร์อีนางกุมราสิบเก้า
สองทุ่มครึ่ง
แค่นี้ละ อันนี้ผู้ใดอีก นายฉลอง ก่อนจะลงสนามขอถามอีพ่อหน่อย ว่าทำไม อีพ่อทำไมถึงตรวจผิดพลาดอย่างนี้บ่อยครั้ง
<chuckles>
นายขนมเอ๋ยเดี๋ยวฟังพ่อก่อนนะลูก พ่อขนาดนี้ เออ อายุเราก็มากแล้วนะลูกนะ ถ้าวิ่งไม่ได้หย่างเอานะลูกนะเดินเอาเด้อขนม เออหุกจักว่าเดินเอาอืมเดินเป็นก้าวนะลูกเชื่อละก้าวเชื่อละก้าวเร็วเร็วเพราะว่าอายุเรามากความดันมันขึ้นมันจะตายก่อนเข้าใจไหม ขอให้นายขนม ก่อนจะลงสนามให้เดินทีละก้าวทีละก้าวนะลูกนะ เออเชื่อละก้าวหุกจักบอกเชื่อละก้าวอืม
เทื่อละก้าว
ก้าวไปเชื่อเชื่อหนึ่งเขาเอิ้นหนึ่งขังว่ามันบ่ลืม
ครับปู่
ว่ามันก้าวต่อกันหรือก้าวทีละก้าวเข้าใจไหม เออให้นายขนมมือโคกมือราบมือโคกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเอาลูกดึกมือแห้งจะเลื่อนจะเลื่อน อันนี้นางชาลิชาขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่ตาได้ใช้ของตัวเจ้าค่ะ สั่งลูกได้นะลูกจะเหมาลอตเตอรี่เป็นแผงมาเลยว่าใช่นางชาลิชาแน่จริงไหม ถ้าแน่จริงจัดไป เอาใช่ของตัวเด้อเด้อนางชาลิชาเด้อเอามาชงพออ่ะ เอาเอาให้มัน แข็งมันถึงมือบ่รู้ได้แข็งลืม ว่ามันมันเหมือนกับบ่ลืม
ครับ ปู่ลองสั่งเบิ่งดูปู่สิมีบ่
เอาอย่างนี้นางชาลิสาอืม เอาแข็งที่